นะผมพูดได้เลยไทยโพสต์เนี่ยเต้าข่าวได้เก่งที่สุดบิดเบือนข่าว นะครับผมไม่เคยพูดแม้แต่คิดยังไม่เคยคิดเลย นะฮะอย่างที่ท่านเฉลิมพูดอะนะครับ ถ้าผมออกเหรอผมก็โดนเตะนั่นแหละแล้วยินดีให้เตะด้วย นะฮะก็บอกต้องขอบคุณไทยโพสต์ไงนะสื่อมวลชนนะนะผมว่านะสื่อมวลชนเนี่ย ผมเป็นตำรวจเนี่ยต้องมีอุดมคติถูกไหมฮะ ผมเป็นแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็ต้องมีจรรยาบรรณ นะฮะสื่อมวลชนก็ต้องมีอุดมการณ์นะครับไม่ใช่คุณจะบิดเบือนข่าวอย่างนี้ก็ บิดเบือนได้มันมันไม่ไม่เข้าท่าผมว่าเอาเรื่องจริงๆมาพูดกันดีกว่า
แล้วทำไมครั้งนี้คะทำไมถึงมีข่าวแบบนี้ขึ้น
ก็มันเคยมีมาก่อนแล้วถูกไหมครับก่อนก็มีมาทิ้งแล้ว นะฮะแต่คราวนี้คราวนี้พอไทยโพสต์ไปตั้งข่าวกันเอ๊ะผมก็งง นะครับไม่มีฮะไม่มียืนยันนะฮะทำงานเต็มที่
ท่านคิดทำไมท่านคะข่าวที่ออกมาท่านคิดว่าที่
นี้อะคะ
ก็ไม่ทราบไม่เข้าใจต้องไปถามไทยโพสต์เลย
ท่านคิดว่าข่าวที่มาเนี่ยมันจะมีข่าวมาจากวงในหรือว่าข่าวอะไรที่ต้องการจะเลื่อน
นะฮะ ผมไม่ทราบผมไม่ทราบ
ข่าวอะไรไหมคะ
นะฮะผมยืนยันผมไม่ทราบจริงๆนะฮะ
ทำไมไม่ตั้งข้อสังเกตคนในปล่อยข่าวบ้างคะมัวแต่ว่าสื่อมาได้
ผมไม่ได้ว่าสื่อแต่ผมรู้ว่าไทยโพสต์ออกมาผมไม่เคยพูด นะครับแล้วใบลาผมก็ไม่เคยเขียน นะครับปรากฏว่าเขียนนะฮะแล้วบางคนก็แล้วก็ไปเขียนบอกแม่ผมสงสารแม่ผมเถอะแปดสิบเจ็ดแล้ว นะครับนะ
ภายในหรือเปล่าคะที่
ไม่เอาอ่ะนะฮะไม่มีไม่มีออกไม่มี